โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อาชีพที่เล่นคนเดียวนะครับ แบบไม่มีเพื่อนไม่มีกิลไม่มีใครเลยนะครับ เล่นคนเดียวนะ แบบชิวๆไม่ต้องสนโลกเลยนะครับ ก็คือวาคิลี่นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้เลยนะครับ <coughs> ยังยังไม่มีอาชีพอื่นนะครับ ที่จะมาแทนอาชีพวาคิลี่ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนนะ เล่นคนเดียวไม่มีกิลแบบโซโล่เดี่ยวเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ก็คืออาชีพนี้นะครับวาคิลี่ อาชีพนี้เลยนะครับ แต่ต้องมี rune เจ็ดเจ็ดอ่าผมย้ำก่อนนะครับ ต้องเป็น rune เจ็ดเจ็ดเท่านั้น ถึงจะเล่นได้นะครับ อาชีพนี้นะ ใครที่สนใจตัวนี้ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปดูในเพจได้นะครับ หรือใครอยากขายนะครับ มี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เอามาขายได้นะครับ หรือ หรือมี ไอ ดี ก็ทักไปในเพจได้นะครับ รับซื้อตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมง ยี่สิบหก ชั่วโมงไปเลยนะครับ ทะลุเลยนะครับ ทักมาตอนไหนได้ตลอดเลยนะครับ โอเค ทำไมถึงแนะนำอาชีพนี้มาดูก่อนนะครับ อันดับแรกนะ เลือดเพื่อนเห็นไหม เอช พี โอ้โห หนึ่ง เอ็ม อะครับ โคตรโหด มันจะได้มาจาก skill นี้นะครับ อ่า skill นี้เห็นไหม มันจะเพิ่ม เพิ่ม เอช พี เราเยอะขึ้นนะครับ ต่อมา มี skill ดูดเลือด อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบเลยแล้วกัน นี่ทดสอบตรงนี้ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะกิน stamina <coughs> สำหรับใครไม่มี rune เจ็ดเจ็ด อ่า เดี๋ยวผมจะเอาออกอันหนึ่งนะ เอาออกอันหนึ่ง ถอดออกอันหนึ่งมาอันหนึ่งปุ๊บ อันนี้คือหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ อันนี้คือหกเจ็ด เมื่อเราทำ damage อันนี้คือ skill ดูดเลือดเรานะครับ อ่า skill นี้นะครับ อันนี้จะเพิ่ม damage ด้วย แล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกัน skill buff มันมีอยู่สาม skill นะครับ คือ skill นี้ เปลี่ยนธาตุนะครับ ถ้าเราติ๊กทั้งหมดเพื่อนเราก็จะเปลี่ยนด้วย แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพื่อนก็ได้ เปลี่ยนแค่เราก็พอ ติ๊กกด skill นี้ปุ๊บ แล้วก็มากด skill นี้ ได้ move speed เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill highlight ของเราก็คือ skill นี้เพิ่ม damage แล้วก็ดูดเลือดนะครับ อ่า ผมจะกด buff หนึ่งครั้ง แล้วก็ skill นี้แล้วก็ดูดเลือด อ่า เห็นไหม ดูดเลือดนี้เราจะได้ แมวไอสัตว์เลี้ยงเราเลือดก็เด้งด้วยนะครับ เย็ดเค โคตรห่าครับ เห็นไหม สัตว์เลี้ยงเราเลือดก็เด้งด้วย แล้วก็เพื่อนเราเลือดก็เด้งอีกนะครับ นะสำหรับ สำหรับใครที่มีสำหรับใครที่ไปลงตี้เป็นเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ cooldown มันจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ อ่ะเมื่อ cooldown หมดปุ๊บเราก็ดูดเลือดไม่ได้ แล้วต้องรออีกโคตรนานเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ผมกดอยู่เนี่ย รอนานมาก ไปดู cooldown มัน cooldown เจ็ดสิบห้าวินาที เมื่อเรากดใช้ มันจะอยู่ได้แค่สามสิบวิ เพื่อนๆก็หักออกไปก็เหลือสี่สิบห้าวินาที โอ้โห เย็ดเค สี่สิบห้าวินาที <laughs> โคตรนานเพราะว่าน่าจะ น่าจะสลบก่อนนะครับ แต่ถ้าเรามี rune เจ็ดเจ็ดนะเดี๋ยวผมจะพามาดู rune เจ็ดเจ็ด อันนี้แนะนำสำหรับสายโซโล่เดี่ยวเลยนะครับ แบบไปคนเดียวนะ ไปคนเดียว ปึ๊บ ดู ดูครับ ดู ดูมันลด cooldown ปึ๊บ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  ดูลด cooldown ครับ เห็นไหมเรากดได้อีกแล้ว เรายังดูดเลือดอยู่เลย เรากดได้อีกแล้ว อ่ะ ผมกดอีกรอบหนึ่งแล้วกันเห็นไหม ก็เอาเอาง่ายๆเลยคือเราดูดเลือดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ปล่อยทิ้งอย่างนี้เลย ใส่ auto เลยนะครับ เห็นไหม โคตรดีนะครับ rune เจ็ดเจ็ด เนี่ย เราก็จะเด้งเลือดตลอดเลยอะแล้วเพื่อนเราก็จะเด้งด้วยนะ โคตรเท่เลยนะครับ เห็นไหม ดูดูดูแมวผมเลือดก็เด้งด้วย ไม่มีตายอ่ะ ผมบอกเลยอ่ะ ถ้าไม่โดนแบบ damage แรงๆอ่ะ <laughs> อย่างเท่ เลือดก็เยอะ อ่า อันดับแรก damage แรง เห็นไหม เอ ที เค ยืนเมืองสี่หมื่น damage แรง แล้วก็ เด้งเลือด ดูดเลือดอีก แทงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ skill นี้ปลดอาวุธศัตรูด้วยอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันหักอาวุธศัตรูด้วยนะครับ skill นี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันหัก มันเป็นรูปมีดที่มันหักอ่ะ แต่แต่มันจะหักตัวครั้งที่สองอ่า เห็นไหม ครั้งครั้งแรกหักปุ๊บ ครั้งต่อมาไม่หักนะ มันจะมาหักครั้งที่สองนะครับ มันจะสองครั้งหักครั้งหนึ่งนะครับ ทำลายอาวุธศัตรูด้วยนะครับครูดีมากนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดนะครับ อาชีพนี้ยังไม่จบนะ ยังมีอีกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้คือเราใส่ auto เลยนะครับ อันนี้จะ ถ้าเราโดน damage แบบครั้งเดียวตายอ่ะ อันนี้มันจะกันให้เรา มันจะหักจากขนนกเรา เห็นไหมครับ ขนนกเรามันมีสี่อันใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเมื่อเมื่อเราโดน damage แบบแรงๆอ่ะ เอาง่ายๆเลยทุก damage อ่ะที่โดนเราปุ๊บมันจะหักเองเลยนะครับ นะสำหรับใครที่ใส่ auto ไว้เหมือนผมเนี่ย skill นี้นะครับ เมื่อเราโดน damage ปุ๊บมันก็จะมันจะหักล้างทั้งหมดเลยนะครับ ขนาดสะท้อนอ่ะยังหักล้างได้นะครับ เย็ดเข้นะ แต่ดาวเราต้องมีเยอะๆนะ ถ้าจะไปตีตัวสะท้อนอ่ะมันหักล้างได้นะครับ โคตรดีนะครับ skill นี้ดีมากๆ ที่ผมชอบวาคิลี่ก็คือ skill นี้นะครับ อดถึกทน damage แรงเลือดเยอะ โอ้โห ลูกรักนะครับ อันนี้ผมบอกเลยอาชีพนี้ลูกรัก จี เอ็ม <laughs> นะลูกรักเลยนะครับ ผมผมยกให้แต่สมัยก่อนนี้ไนคิใช่ไหมลูกรัก ปัจจุบันนี้วาคิลี่แล้วนะครับ โนหนึ่งเลย แต่ถ้าเพื่อนๆแบบมีเพื่อนเยอะมีพระมีอาชีมีอาชีพอื่นคอย support อย่างเงี้ย ก็ไปเฟนริวเลยแล้วกันนะครับไอ้นั้นจะสาย damage จ๋าเลยนะครับ แรงมากแต่บางบางวิวเลยนะครับไอ้นั้นโดนบอสเดินโดนโดนบอสตดใส่ก็หลับแล้วนะครับตัวนั้น <laughs> บางจัดนะ อาชีพแล้วก็อาชีพที่มาใหม่ก็บางนะครับ บางมากๆนะแต่ damage แรงนะครับ แต่บางนะครับไม่เหมาะสำหรับสายโซโล่เดี่ยวเหมือนผมนะครับ ผมนี่สายลุยเดี่ยวเลยนะ ชิวๆนะครับ อาชีพนี้ลงได้ทุกดันนะครับนะลงได้ทุกดันเลย โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะครับ อาชีพวาคิลี่ถ้าถ้า rune เจ็ดเจ็ดนะ ลงได้ทุกวันทุกทุกดันเลย แต่ถ้าไม่มี rune เจ็ดเจ็ดก็ไปเล่นอาชีพอื่นดีกว่านะครับ หรือเล่นอาชีพนี้ก็ได้นะ เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะยืนไม่ได้นาน เพราะว่าเราจะดูดเลือดตลอดไม่ได้นะครับ นะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับสายลุยเดี่ยวโซโล่เดี่ยว